การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 2 เป็นอีกยุคที่มีความน่าสนใจ เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านจากการผลิตที่เชื่องช้าล้าสมัย มาสู่การผลิตแบบใหม่ที่ทันกับความต้องการ หรือการผลิตแบบ Mass Production นั่นเอง
การปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่2เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยเพราะว่า หลังจากที่เราเริ่มรู้จักการผลิตในภาคอุตสาหกรรมในจากศตวรรษยุคที่1เนี่ยนะคะ ก็เริ่มมีการผลิตทีนี้เนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกอึดอัด เพราะว่าณตอนนั้นเองเนี่ยนะคะเมื่อคนเริ่มมีเงินพูดง่ายๆคนเข้ามาอยู่ในภาคอุตสาหกรรมหารายได้ได้แล้วเนี่ย มันเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นเบบี้บูม คือคนเนี่ยมีเขาเรียกมีอัตราการเพิ่มของประชากรในยุโรปเยอะขึ้นมาก นะคะโดยเฉพาะในอังกฤษเองเนี่ยเพิ่มถึงประมาณ 280% นะคะในยุคนั้น นะคะซึ่งเยอะที่สุดในยุโรปนะคะ เมื่อมีคนเยอะขึ้นเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกอึดอัดในเรื่องของการผลิต ในกระบวนการแบบเดิมที่มันไม่ทัน นะคะอย่างเช่นคุณอยากจะได้เสื้อผ้าเนี่ยแต่มีลูก10คน มีลูก10คนจะทำยังไงดีต้องไปซื้อเสื้อผ้า10ตัว อย่างเงี้ยนะคะเนื่องจากเบบี้บูมเพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตแบบเดิมเนี่ยมันเริ่มรู้สึก ช้าเกินไปแล้วสำหรับความต้องการในคนในยุคนั้นนะคะแต่คนในยุคนั้นเนี่ยยังไม่เหมือนเท่ากับคนในยุคนี้นะคะต้องบอกนิดนึงเพราะว่าคนในยุคนั้นเนี่ยยังรู้จักแค่สินค้าพื้นๆยังไม่มีความต้องการแบบชนิดที่แหวกแนวเหมือนยุคนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การผลิตในภาคอุตสาหกรรมมันก็เลยต้องมีการปรับตัวนะคะแต่ว่ามันจะปรับตัวไม่ได้ถ้าไม่มี inventor นะคะอย่างที่บอกนะคะคือในอังกฤษเนี่ยนะคะก็จะมีคนที่เขาเรียกว่า นักประดิษฐ์นะคะก็เขาก็พัฒนาของเขาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าอย่างโทมัส อัลวา เอดิสันเนี่ยเขาก็เป็นนักประดิษฐ์ นะคะเป็นนักประดิษฐ์แล้วเขาก็คิดค้นหลายอย่างขึ้นมานะคะแต่ที่สำคัญที่สุดของเขาก็คือในเรื่องของ หลอดไฟนะคะโทมัส อาวาเอดิสันเนี่ยเป็นคนผลิตหลอดไฟและเป็นคนพบทฤษฎีเรื่องไฟฟ้า โทมัสเอดิสันเนี่ยเป็นคนที่สร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกนะคะคือตัวเขาเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจ นะคะเป็นนักธุรกิจก็หมายความว่าสิ่งที่ตัวเองประดิษฐ์คิดค้นเนี่ยมันเหมือนยุคนี้ถ้าเราจะเรียกว่านวัตกรรมเนี่ยนะคะคือคุณต้องสามารถที่จะเอาออกไปทำในเชิงพาณิชย์ได้นะคะโทมัสเอดิสันเนี่ยถือว่าเป็นนักธุรกิจยุคแรกๆที่เป็นคนคิดค้นนวัตกรรม นะคะก็คือเรื่องของหลอดไฟฟ้าแล้วก็ตัวไฟฟ้าเองเนี่ยก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นถูกไหมคะประจุไฟฟ้าแต่ว่าโทมัสเอดิสันเนี่ยสามารถที่จะทำให้ประจุไฟฟ้าเนี่ยนำไป จำหน่ายในเชิงพาณิชย์ได้เป็นคนแรกก็คือเขาเป็นคนที่ตั้งโรงไฟฟ้าขึ้นคนแรกนะคะที่เกาะแมนฮัตตันนะปัจจุบันก็คือนิวยอร์ก แมนฮัตตันซึ่งก็จะมีโรงไฟฟ้าโรงแรกเนี่ยตั้งอยู่ตรงนั้นนะคะก็เป็นของบริษัทของเอดิสันที่เป็นคนทำขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเราจะถือว่าครั้งแรกนี่เขาจ่ายประมาณ400 วัตต์หรือ400 กิโลวัตต์จำไม่ได้ละประมาณนี้เท่านั้นเองครอบคลุมประมาณ 20-30 ครัวเรือนเท่านั้นเองที่อยู่ในบล็อกใกล้ๆกับโรงไฟฟ้านั้นอันนี้ถือว่าเริ่มเป็น mass production ครั้งแรก เมื่อเรามีเทคโนโลยีไฟฟ้าเกิดขึ้นนะคะ พลังงานที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นในเรื่องของพลังงานไอน้ำเนี่ยนะคะมันก็ค่อยๆถูกทดแทนด้วยพลังงานไฟฟ้า นะคะพลังงานไฟฟ้านี่ถูกมาใช้นะคะเป็นเหมือนกับเป็นตัวหล่อเลี้ยงให้อุตสาหกรรมเนี่ยมันสามารถที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเครื่องจักรก็ถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นการทำงานมีเสถียรภาพมากขึ้นเพราะว่าไอน้ำกับไฟฟ้าเนี่ยเสถียรภาพไม่เท่ากันไฟฟ้าก็จะเยอะกว่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนั้นเองเนี่ยพอ เครื่องจักรเป็นเครื่องจักรไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็เลยมีการผลิตแบบ mass production ได้แต่การผลิตยังถือว่าเป็นการผลิตแบบในรูปแบบที่ยังไม่ค่อยมีความซับซ้อนมาก นะคะ อีกท่านหนึ่งก็คือเป็นอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลซึ่งเป็นชาวอังกฤษนะคะอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลเนี่ยก็เป็นคนที่คิดค้นเทคโนโลยี ที่มีความสำคัญมากกับการปฏิวัติยุคนี้ เขาก็เลยประดิษฐ์คิดค้นโทรศัพท์ขึ้นมาครั้งแรกกับเพื่อนที่เป็น partner ของเขาเนี่ยนะคะแล้วก็มีการทดลองกันในระยะสั้นก่อนใกล้ๆนะคะอาจจะเป็นห้องนี้กับห้องนี้ตอนหลังเนี่ยพอมันสำเร็จเขาก็ค่อยๆค่อยๆขยายนะคะระยะห่างออกไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็น คือตอนหลังเนี่ยอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลก็ประสบความสำเร็จถือว่าเป็นคนแรกที่เป็นเหมือนกับเป็นเจ้าพ่อวงการ telecommunication ก็เลยว่าได้นะคะ พอทางเรื่องไฟฟ้าแล้วก็เรื่องสื่อสาร มันเข้ามาเจอกันในยุคอุตสาหกรรม ที่2เนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้การปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคนี้มีความสำคัญมาก บางคนก็อาจจะเรียกมันว่าการปฏิวัติเทคโนโลยีนะคะทำไมถึงต้องเป็นการปฏิวัติเทคโนโลยี เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มจะรู้จักคำว่าเทคโนโลยีนะคะว่าจริงๆเทคโนโลยีเนี่ยมันมีผลกระทบนะคะในวงกว้างนะคะต่อในภาคอุตสาหกรรมพอสมควรนะคะอย่างเมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปในเรื่องของ การค้นพบไฟฟ้านะคะหรือว่าในการค้นพบในเรื่องของการสื่อสารเบื้องต้นเท่านั้นเองเนี่ยก็คือตัวโทรศัพท์เนี่ยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีนะคะหลังจากที่มันมีการค้นพบเทคโนโลยีเนี่ยคือคนให้ความสำคัญกับตรงนี้มากนะคะโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจที่เริ่มจะเข้ามาในยุคนี้เนี่ยก็คือญี่ปุ่น กับสหรัฐอเมริกานะคะเขาเริ่มเข้ามานอกจากประเทศที่อยู่ในยุโรปที่เป็นมหาอำนาจเนี่ยก็คืออังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันแล้วเนี่ยนะคะก็มีอีก2ประเทศนี้ที่เข้ามาณตอนนั้นเองเนี่ยนะคะก็มีการเริ่มใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการทหารขึ้นมากหลังจากปฏิวัติยุคที่2เนี่ยนะคะ ครั้งแรกเนี่ยที่เป็นในเรื่องของการที่ว่าเราเห็นว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มีการฉกชิงในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องเทคโนโลยีมากๆเลยก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะคะเนื่องจากว่าสมัยนั้นเนี่ยอเมริกากับรัสเซียเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็มีการแย่งชิงกันว่าใครเป็นเขาเรียกใครเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีพูดง่ายๆก็คือทั้งสองประเทศเนี่ยอยากจะผลิตอาวุธร้ายแรง นะคะการผลิตอาวุธร้ายแรงตรงนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยองค์ความรู้มหาศาลนะคะทีนี้เนี่ยไอ การสื่อสารที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโทรเลขหรือว่าโทรศัพท์หรือการส่งข้อมูลอะไรตรงนี้มันทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย เขาเรียก aware ค่ะก็คือการตระหนักว่าจะมีการรั่วไหลหรืออะไรเพราะฉะนั้นยุคนั้นเนี่ยทั้งสปายทั้งอะไรเต็มไปหมดนะคะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วก็มีการ แข่งกันนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีด้านทหารกันค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเหล่านั้นนะคะที่เป็นประเทศมหาอำนาจเนี่ยเขาจะทุ่มงบประมาณหรือ funding ทั้งหมดเนี่ยนะคะที่เขามีเนี่ยเขาก็จะทุ่มไปที่ทางทหารเป็นหลักเพราะฉะนั้นหน่วยงานทหารเนี่ยค่ะ จะถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นถ้าเราดูหนังก็คือเป็นพวก intelligence unit นะคะมีความฉลาดเป็นอัจฉริยะเนี่ยคือพวก research ใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ภาคการทหารทั้งนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการเขาเรียกมันก็อัตโนมัตินะคะปรับตัวอัตโนมัติก็แต่ละประเทศที่เป็นมหาอำนาจก็ทำอย่างนี้เช่นเดียวกันญี่ปุ่นเองเนี่ยที่เขาถือว่าเขาก็อยากจะมีความ advance ในเรื่องของเทคโนโลยีที่มาเนี่ยนะคะเขาก็มารับการถ่ายทอดด้วยก็คือว่ามีการส่งนักวิจัยนะคะหรือว่าพวก professor ต่างๆจากญี่ปุ่นมาที่สหรัฐอเมริกาด้วยเช่นเดียวกันเพื่อที่จะ ทำการถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้กลับไปที่ประเทศเขานะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ว่า อุตสาหกรรมยุคที่2เนี่ยเป็นยุคที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกมหาศาลนะคะแต่ว่าในยุคนั้นเองเนี่ยเราเริ่มที่จะมีการผลิตแบบ mass production เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาที่คนยังไม่ aware เลยก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะว่าทุกคนเนี่ยเอาทรัพยากรทุกอย่างที่โลกเนี่ยมีได้มากที่สุดเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นสินค้าและบริการณตอนนั้นนะคะซึ่งมันทำให้โลกของเราเนี่ยนะคะ ทรัพยากรต่างๆเนี่ยก็ถูกนำไปใช้อย่างสิ้นเปลืองมากๆณตอนนั้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นยุคที่2
อาจกล่าวได้ว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่ 2 นี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นยุคปฏิวัติเทคโนโลยีที่เป็น keyword สำคัญในการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุคต่อๆมา พบกับการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุคที่ 3 ได้ในครั้งต่อไปค่ะ